I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
นี่แล้วแบบไลฟ์สดนี่ต้องมีเพลงเนี้ยเปิดนะคะ10 รอบนี่มีเพลงนี้สัก7
จริงเพลงนี้ตลอด
ไม่ ตลอดเปิดแบบให้เครดิตมากเลยเพราะว่าเรารักอะนะเรารักก็เลยแบบนั่นแหละจัดเปิดตลอดนะคะแล้วก็
ครับผม
เก่งเนเงินเก่งเก่งมากๆเลยต้องยอมรับว่าเก่งมากๆเลยค่ะแล้วก็เพลงนี้ดังมาก
ขอบคุณครับ
ดังมากไม่มีใครรู้จัก
เขาบอกว่า แม่ออนน่ารักมากล่าสุดเป็นแม่ยกบ้าน NB แล้วหนึ่งก็
นี่ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่บ้าน NB เนี่ยแล้วมี FC NB ส่งของมาให้ด้วยนะ
ไม่แบบนี้ดีกว่า ก่อนที่แม่จะเป็นแม่ยกบ้าน NB แม่ต้องใส่ชุดแพนด้าแล้วก็เต้นใน TikTok
แบบ ต้องมา รับคำท้าด่วน
แม่ต้องรับคำท้าผมว่า
แม่ต้องรับคำ
ได้
ก่อนจะเป็นแม่ยกให้ใส่
ท้า
ได้
ชุดแพนด้าแล้วก็เต้นใน TikTok เพลงอะไรก็ได้
เต้น
เออได้เดี๋ยวใส่ชุดแพนด้าแล้วก็เต้น TikTok เพลงอะไรก็ได้
ต้องมา duet ด้วยนะต้องมา duet ด้วย
ต้องมา duet ด้วยนะเดี๋ยวเอาไอ้ผ้าไอ้โพกหัวนี้
เออ
ได้เดี๋ยวพวกเราไป
ก่อนเดี๋ยว
duet แม่ออนถ้าแม่ออนเต้น
เออเร็วเร็ว
แม่ที่เป็นผ้าผูกหูที่เป็นอะไรหูเหมือนโดนัทนะ
เดี๋ยวทำให้ดู
เน่
เฮ้ยเนเงินกับครูเบียร์ด้วย
เอาโลก
เออ
เลย
พวกอะไร
ท้าใครไม่ท้าแล้ว
นี่ให้ถามคำถามตัวเองให้ถามคำถามแม่ออนถามคำถามอะไรก็ได้ ถามว่าถามอะไรก็ได้ที่อยากถามเกี่ยวกับทองเกี่ยวกับร้านทองก็ได้หรือเรื่องส่วนตัวก็ได้
โอเค number one เอามาสิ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 
เอาเปิดเพลงด้วยเปิดเพลง
แม่
เอามาสิ
เอามาแล้ว
แม่
ไม่มี
เออเร็วเร็วถามว่าถามอะไรก็ได้เร็ว
คุณท้าผิดคนแล้ว
คนแล้วอีกคนแล้ว ไม่จริงๆแม่ออนเป็นคนที่พูดจริงทำจริงทุกคนอันนี้คือ แล้ว
คุณท้าผิดคนแล้วคุณท้าผิดคนแล้ว
น่ารัก
แล้ว
โอเค
ได้ได้แม่
ไอ้ครูเบียร์กับเนเงินไปทำเลย
อ่ะ แม่ใจเย็นๆ
โอ้โห
สู้ได้ไหมฝั่งนู้นสู้ได้ไหม
เอาถามคำถามมาถามคำถามมา
เขาถามหาคำถามมาถามแม่ออน
คำถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับแม่ออนเกี่ยวกับร้านทองเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวแม่ออนจะถามมั่ง
นี่
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวแม่ออนถามหนู
FC ชมแม่เยอะเลย เขาบอกว่าแม่ออนน่ารักมาก
เฮ้ย ผ้าอะไรผ้าเช็ดขี้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ผ้าเช็ดหน้าเหรอ ไม่ซักกี่เดือนแล้วไอ้ไม่ซักกี่เดือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ผมมีคำถามแล้ว
ไม่ซักกี่เดือนแล้ว
แค่เดือนเดียวเอง
ไม่สักเดือนอะไรนะคะ
ผมมีคำถามแล้ว ผมอยากรู้ความรู้สึกของแม่ออนว่าเวลาแม่ออน มอบสิ่งของหรือมอบเงินมอบหรือมอบบ้านให้ทุกๆคนเนี่ยแม่ออนรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันอยู่ใน DNA เลยอ่ะมัน คือเงินเนี่ยขอกระเป๋าตังค์หน่อยได้ปะ คือเงินเนี่ยค่ะอยู่ในกระเป๋าตังค์นะคะแต่ว่าถ้าออกไปจากบ้านหรือว่าไลฟ์สดแล้วแจกเนี่ยหมด คือ เนี่ยกระเป๋าตังค์ ตอนนี้วันหนึ่งนะคะใช้เงินนะคะตีว่าหลักร้อย แต่พอออกไปข้างนอกนะคะเจอคนนู้นเจอคนนั้นเจอคนนี้ มันรู้สึกมันมีความสุขอะที่เราได้
ที่เราได้ให้
ให้ที่เราได้ช่วยใช่มันมีความสุขเพราะว่าเราก็เคยคือคนหนึ่งที่เคยลำบากมาก่อนแล้วลำบากมากสมัยก่อน ลำบากมากทีนี้พอมีบริษัทพอมีพนักงานเยอะๆสิ่งหนึ่งที่ปฏิญาณตัวเองเลยว่าเรารวยคนเดียวไม่ได้ต้องรวยทั้งบริษัท
อืม อืม
ครับ
คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือถ้าเรามีอ่ะน้องก็ต้องมี
ใช่
อืม
ถ้าเรากินอะไรเนี่ยสมมติว่าแม่ออนกินขนมจีนแกงไก่เด็กๆก็ต้องกินขนมจีนแกงไก่
อืม
เนี่ยมัน
คือ ใช่
เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็
ทุก คนมาจากร้อยพ่อพันแม่แต่ก็ เรามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเราก็เท่ากับเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
เราก็ต้องดูแลกัน
อืม น้องใช่
เรามีมากเราก็ให้แบ่งปันให้ทุกคน เรามีน้อยก็
ใช่อีก
มากน้อยทุกคนก็
ร่วมกันใช้ใช่
ใช่แล้วอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้แม่ออนก็ช่วยโควิดเยอะนะคะก็คือตอนนี้อาจจะมีข้อความเข้ามาเยอะมากบอกว่าหมู่บ้านโดนปิดโควิดโดนกักตัวโดนล็อกดาวน์โดน คือตกงานบ้างนู่นนี่บ้าง ก็ทยอยช่วยนะคะไม่ได้ช่วยหมดทุกคนเพราะว่าเยอะแต่ทยอย
ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะเพราะ
ทีนี้
คนเยอะจริง
ถามน้องเนยไงน้องครูเบียร์หน่อยตอนนี้โดนล็อกดาวน์สิ่งที่ โดนล็อกดาวน์ในที่นี้ก็คือโควิดใช่ไหมคะสิ่งที่ตอนนี้ที่คนไทยเนี่ย เขาจำเป็นต้องใช้ในช่วงโควิดเนี่ยตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่ต้องอยู่ที่บ้านอ่ะของที่จำเป็นต้องใช้อ่ะ
คืออย่างหนูอะ
ข้าวสาร
ข้าวสารมาม่าปลากระป๋อง
ข้าวสาร มาม่า ใช่แล้วก็ถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะเป็นผ้าอนามัยยาสีฟันแปรงสีฟันที่เขาแบบคือเผื่อที่บ้านมันขาดเนี้ยใช่
น้ำ ครับ
ตอนนี้พวกหนูก็กำลังเริ่มแพ็คเหมือนกันนี่แพ็คแล้วแพ็คเสร็จแล้วด้วยแต่ว่าไม่ได้บอกใคร
ใช่ครับผม
แต่ว่าไม่ได้ ทำ
ตอนนี้เขาก็รู้เขาก็ไม่รู้กันเนาะ ตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกหนูไม่ได้บอกใครเลยว่าหนูอะ
เออหนูลืม
แพ็คของช่วยคน หนูไม่ได้บอกใคร
แม่หนูลืม
แม่ออนหนูไม่ได้บอกใครหรอกที่หนูแพ็คของช่วยคนน่ะ
4,000 กว่าคน
ไม่รู้รู้แต่แม่ออนกับหนูและพี่เนเงิน
ยามา แม่ หนูลืมหนูว่าจะไม่บอกใคร หนูลืมหนูนึกว่าเราคุยกันแค่สองคน หนูนึกว่าเราคุยกันแค่สองคน หนูลืมอีหลี
ไม่ได้ยินเลย ลูกเขาบอกไม่ได้ยินเลย
มีคนบอกไม่รู้
อนุโมทนาสาธุนะคะอนุโมทนาสาธุด้วย
ครับ
นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เนาะเหมือนที่บอกก็คือ โชคดีอ่ะแม่ว่าโชคดีที่ณปัจจุบันมีโซเชียล มี
ครับ
ค่ะ
TikTok เหมือนที่เราคุยกันแม่ออนไลฟ์สดอยู่หนูก็ไลฟ์สดอยู่เราก็มาเจอกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเจอกันได้
คือโชคดี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือโชคดีอ่ะตัวอยู่ไกลแต่ดูดิมาอยู่ใกล้กันได้คุยกันด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ลืมถามแดกข้าวยัง
เออ
ฮะ กินข้าวยัง
ยังไม่กลืนลงคอเลยครับครับแม่ <chuckles>
นี่เห็นในคลิปทำกับข้าวเก่งมากเลยนะ
ทำเก่งครับแฟนผมทำกับข้าวเก่งมาก
โอ้
ไม่ปฏิเสธด้วยนะไม่ปฏิเสธด้วย
โห โอ้โห
นะ
นี่แฟนผมทำกับข้าวเก่งเหรอ
ครับ
ทำไมผัวเราทำข้าวไม่เป็นเลย
อืม
นี่ อยากฟังคำนิยามหนึ่งอย่างของคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะคนใกล้ๆอ่ะ คนใกล้ๆอ่ะ
ใครของคุณเบียร์
นั่นน่ะคนนั้นน่ะใคร อ่ะคนสวยคนนั้นอ่ะ
ทำไมต้องถามว่า
เขาเป็นคนยังไงบ้างอยากฟังเขาเป็นคนยังไงบ้าง
คืออ๋ออยากให้ผมบอกอ่ะ
ว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงบ้าง
อ๋อ น้องตั้งแต่เจอครั้งแรกก็ผมสัมผัสได้ว่าน้องเป็นคนดีแล้วก็น้อง ก็คือดิ้นรนตัวเองมาตลอดไม่ว่าทำยังไงได้
สัมผัสตรงไหนอะ
ฮะ ใจเย็นแม่
แม่
ไม่ไม่ก็คือเราไปเล่นในมีด้วยกันก็คือได้คุยได้อะไรกันก็คือได้รู้ผมก็ พอดูออกเลยว่าเออนิสัยคนเป็นยังไงเสร็จแล้วก็พอได้มารู้จักเยอะขึ้นก็คือตอนเล่นในมีตอนเล่นเสร็จก็คือนั่งคุยนั่งอะไรกัน คือทำให้รู้ว่าเออผู้หญิงคนนี้ก็ เป็นคนที่อดทนเป็นคนที่ ฝ่าฟันอุปสรรคมามากพอสมควรเพราะก่อน อย่างที่ผมได้บอกว่าก่อนที่ผมไปเล่นMVน้องก็ไปรับทุเรียนมาปอกขายเอง ถึงน้องจะปอกขายเองน้องจะเจ็บมืออะไรน้องก็ต้องทำเพราะนั่นคือ สิ่งเดียวที่ต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยงน้องแล้วก็เลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงตัวเองเพื่อที่จะได้มีค่าเทอมจ่ายในเทอมต่อๆไป
อืม
เขาเป็นคนเก่งครับคือเขาเป็นคนขยันทุกอย่างถามว่าเล่นMVเสร็จ ผมส่วนตัวผมรู้แล้วนะว่าเหนื่อยแต่คือผมถามว่าเออเหนื่อยไหม บอกน้องก็บอกไม่เหนื่อยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วก็คือน้องเป็นคนที่ เวลาทำอะไรเหมือนผมเลยน้องจะตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
อืมซึ้งเลยนะพูดแค่เนี้ย
ครับ
แล้วน้องครูเบียร์ล่ะคะ คนข้างๆอะที่อยู่ข้างหน้าล่ะคะ
ครูเบียร์เขาบอกว่าให้ครูบี